แต่เรื่องของพระเดชคุณหลวงปู่ขนาดเด็กตัวเล็กๆนี่ยังเห็นอานุภาพเลย อานุภาพ คือ แม่ มีลูกอายุหกขวบเจ็ดขวบ ก็เอาเด็ก มาเป็นพี่เลี้ยง แต่เด็ก นี่ก็ อยู่แถว ขอบประเทศอะไรนั่นแหละ เลี้ยงแต่ว่า ชอบเอาสมบัติของเจ้าของบ้านเอาไปเก็บไว้เองเนี่ย โดยเจ้าของไม่ยินดี เออ เจ้าของไม่สมัครใจให้เนี่ยไปเอาไว้อย่างเงี้ย ก็ไม่ชอบชอบก็ไล่ออก พอไล่ออกตัวก็เลย ใช้วิชาไสยเวท เอาน้ำมันมาแตะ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 ของทุกอย่าง เด็กนี่จะไปรู้อะไรมันก็ไปโดนเขามันคงมีวิบากกรรม ปรากฏว่า พอพี่เลี้ยงไปแล้วก็โวยวาย นอน ตกใจ บอกแม่หนูเห็นผีมาตามภาษาเด็กนะจ๊ะ มันหลอกหนูอยู่ตลอดเวลาเลย แม่ก็ โอ้สงสารไม่รู้ทำไง ก็เลยไปหารูปภาพ พระเกจิอาจารย์ ในนั้นมีอยู่เก้าองค์ นะแต่อย่าไปรู้ชื่อท่านเลยนะจ๊ะ เก้าองค์ชื่อเป็นมงคลทั้งสิ้นเหมาะในการทำมาค้าขาย แล้วก็รวมทั้งในนั้นก็มีหลวงปู่ของเราด้วย หลวงปู่สดของเราพระเดชคุณหลวงปู่เรา พอทำมาค้าขายแล้วจะได้เงินสด เขามีความเชื่อกันอย่างนั้น ได้สดสดอะไรอย่างนี้ไง ก็เอามา บูชาไว้ หลังจากเด็กโดน เด็กบอกแม่ว่าผีหลอกกันอย่างนี้แล้วก็เล่าให้ฟังรูปร่างมันอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นน่ากลัวมาก นอนไม่ไหวหลับ พอเอามานะ เออปรากฏว่า เด็กมันเห็นน่ะ เห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละ ว่ามีหลวงปู่อยู่องค์หนึ่งลอยในอากาศ มาไล่ผีไปเออ แล้วก็ เด็กมันก็ชี้รวมๆไป เนี่ยเนี่ยองค์นี้องค์นี้ ออกมา ที่รูปมันเล็กใช่ไหม ก็เอามาให้เด็กเด็กก็ชี้ องค์นี้แหละ นอกนั้นวางอุเบกขาหมด อืม ให้เด็กสู้กับผีตามลำพัง แต่ออกมาอยู่องค์เดียว เออออกมาช่วย ดูแลเลยพระอินทร์เด็ก เออองค์นี้ออกมาลอยกลางอากาศ เพราะผีเห็นไงผีเพ่น นี่ <laughs> ก็เลยเพื่อนบ้านไปเอา รูปใหญ่มาให้ดูเด็กนี่แหละนี่แหละ ไม่องค์นี้มีไฟอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งตรงนี้เม็ดหนึ่ง อือหือ เป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราองค์เดียวกันในรูป หนึ่งในเก้านั้น ออกมา บอกองค์นี้องค์นี้ นี่องค์ปู่องค์นี้แล้วออกมาไม่รู้จัก เออนี่ดังนั้นวางอุเบกขาก็ฌานหมด อืมสงบนิ่งไป เออมีแต่เอาอุเบกขาวางแล้วมาช่วยเด็กก็องค์เดียว เออ ดีจังเลยนี่